เรืองนะคะ ชื่อน้ำหวานค่ะ ก็ไม่มีอาชีพเป็นพยาบาลนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวเองได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง ลำไส้ระยะที่หนึ่ง นะคะ ตรง ตรง ตรงนี้ <laughs> ก็ เขาบอกว่าเป็นระยะที่หนึ่ง ตอนนั้นเราก็รู้สึกค่อนข้างวางใจว่ามันเป็นเป็นหนึ่งเนาะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ย เดือนมิถุนาที่เราตรวจเจอ วางแผนกันว่าเราจะต้องตัดลำไส้ส่วนนั้นออกทิ้ง นะคะ เพราะอาจารย์บอกว่าต้องตัดให้หมด ไม่อย่างนั้นมันจะมีโอกาสที่จะลุกลามไปได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย กินตัว น้ำมันงาดำเนาะ ประมาณสองเดือน วันละเก้าเม็ด ทุกวันทุกวันคู่กับเบอร์รี่เอสนะคะ เดือนสิงหาวันที่สี่สิงหาไปนอนโรงพยาบาลอาจารย์จะตัดแล้วแหละ แต่อาจารย์บอกว่า ขอส่องกล้องดูอีกทีนึง พอส่องกล้องเข้าไปเราหลับอยู่เราไม่รู้เรื่อง เรากะเดี๋ยวออกมาก็คือโดนตัดแน่ๆหลังจากนั้นอาจารย์บอกว่าก้อนมันดูดีขึ้นนะ มันไม่เหมือนกับตอนที่ดูครั้งแรก ก็เลยตัดไปเฉพาะก้อน หลังจากนั้นนะคะ ไปฟังผลเชื้อครั้งต่อไปอาจารย์หมอบอกว่าก้อนนั้นมันไม่ใช่มะเร็งแล้วนะ มันเป็นก้อนเนื้อที่เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็ง ไม่เหมือนครั้งแรกที่เจอ ก็ตอนนี้ก็คือจะบอกว่าลำไส้ที่ว่าจะต้องโดนตัดมันยังอยู่ครบ ก็ไม่มีปัญหาสุขภาพอะไร แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติได้ดีเลยค่ะ
สุดยอด